อือหือ เสียงมาสลอนเลย <laughs> The Walking Dead เดไอเดินตายนรกเดินดิน หรือเปล่าวะหรือแปลผิดวะเนี่ย โอเคครับผม สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Jusjatin Gamer นะครับผม อ่าแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เอ่อ A New Day นะ <laughs> ไม่ใช่ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The Walking Dead Season 1 นะครับผม ซึ่งเกมเกมนี้ครับ ค่ายเกมเนี่ย ค่ายเกมเทเลเลียอะไร <laughs> นะครับ ก็ได้ออกซีซั่นสองมาแล้วนะครับผมก็มาเล่นซีซั่นแรกให้รู้เข้าใจเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับผมมา อ้าวเรามองหน้า มองหน้าทำไมครับลุง อ้าว แข่งกันจ้องหน้า
Well, I reckon you didn't do it then.
เอาละฉันคิดว่านายไม่ได้ทำแล้วกันนะ เอ่อ ทำไมถึง พูดอย่างนั้นน่ะ
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
ฉันรู้ น่ะฉันเป็นคนขับ
Who knows how many.
เอ่อ
Usually it's about now I get the I didn't do it.
คนขับ ส่งพวกนักโทษนี้ประจำนะ ก็จะมีคนบอกว่าฉันไม่ได้ทำหลายคนเลย
Every time?
ทุกครั้งเลยเหรอ
Every time.
ทุกครั้งเลย นะครับ เกมนี้ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะ พอดีกะอังกฤษนะฮะ โอเค เอ่อ พวกเราดูเหมือนว่าถนน สิบเก้าหนึ่ง อี ใกล้ถนน Peach Tree รถติด อะไร <laughs> ไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย Look at rear view window จ้องหน้าครับ
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
เออ ฉัน ติดตามข่าวสารนายนะ ติดตาติดตามข่าวสารนายบางบางครั้งนะ
You're from Macon, then.
คุณก็มาจากมาคอนเหรอ
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
ใช่ ฉันมาที่แอตแลนตามาทำงานเป็น ตำรวจนะ
I always wanted to work a murder case,
ฉันต้องการที่ทำงาน
like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect.
อะไรไม่เข้าใจ วะ อ้าว
A real shame that was.
เสียงรถตำรวจครับอ้าว ตำรวจไปนู้น
Hell, the whole family of y'all were regulars at your folks' drugstore right in downtown.
มึงขับกูไป ที่เดิมดี
Still there?
Sure is.
อ๋อ
Good.
นี่ยังทำงานอยู่ร้านยาหรือไม่อะก็ทำงานอยู่นะ โอ้โห แล้วนี่ก็เหมือน กับไอ้นี่เป็นนายอำเภอมั้งครับเนี่ย
Any of that seem important to you?
All of it. But that box never shuts up.
The Walking Dead เป็นฉบับหนัง ไอ้พระเอกก็เป็นนาย
Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself Crazy.
อำเภอใช่ป่ะ คนนี้หรือเปล่า วะ เอ่อ
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
นายสอนที่นั่นนาน
Going on my sixth year.
ไหม ก็ประมาณหกปี ได้
You meet your wife in Athens?
คุณนายได้เจอภรรยาไหม เงียบครับ
You wanna know how I see it?
นายอยากรู้ไหมว่าฉันคิดยังไง เอ่อ ไม่อะ
Not really.
Well, too bad. It's my car.
อ้าว ด่ากู บอก
You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be.
มันแย่มากเลยนะ รถ ฉันเนี่ย you have to rise to me remain อ้าว ทำหน้า ทำหน้าเออใส่ นี่น่าเครียดครับ เป็นไง
Regardless, could be you just married the wrong woman.
โถ่เอ้ย ฉันว่านายแต่งงานกับผู้หญิงผิดคนแล้วนะ อ้าว มาด่าเมียกูครับ fuck you ครับ อ้าว ไม่กล้าด่าคำรามใส่อีก โอ้โห อะไรเนี่ย เอ่อ พวกเราอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายไปพบกันที่นั่นด่วน โอ้โห เออ ถ้าเสียงเกมดังไปขออภัยนะ เดี๋ยวผมขอ เอ้ย ไม่ต้องปรับหรอก นี้ไปเลย จ้องหน้าครับ
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
เออมันจะมี นักโทษที่นาย
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
นั่งอยู่เนี่ยบอกว่าฉัน ไม่ได้เป็นคนทำ นะ
And he just wailing back.
เขา อะไรวะ ตาหลังอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
Said it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
มีแต่ร้องไห้แล้วก็สะอึกตลอดเวลาเลย อ้าว ปิดเลยเหรอ เฮ้ยเจ้านาย
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
มึงนี่ปิดเลยเหรอ
And I tell him he's gotta stop.
เฮ้ยไอ้ไอ้ ลุงไอ้ลุงมึงมึง
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
มองถนนบ้าง มึงมองถนนบ้างเอ้ยมึงหันไปมอง ถนนบ้างเดี๋ยวมึงเออ
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
เดี๋ยวรถล้ม เอา
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
แม่ มันเป็นความผิดครั้งใหญ่เลย ฉันไม่เป็นคนทำนะ เออ
So did he do it?
แล้วเขาเป็นคนทำไหม
They caught the fucker red-handed,
fucker เลยเหรอ
stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
โอ้ โห
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
เขานั่งอยู่ บนรถฉันแล้วเขาก็ตะโกนแหกปากบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นคนทำอะนะ
Then he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
เขาในโชว์ทำให้บุคคลเนี่ยผู้คนเนี่ ยต้อง
I got another good one for you.
โมโหและโกรธบ่อย
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
เอ่อ เฮ้ยลุงอะไรข้างหน้าวะ ลุงลุงลุง ลุงโอชิต
This other time...
เอื้อเรา โอ้โห ปิ้งตีลังกาเป็นฟาคายเลย อือหืออนาจใจ เห็นไหมมูแต่คุยหลายเป็นไงอะเป็นไง เป็นไงรถล้มเลย อุ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้นี่นะ อุ้ยเสียงใครวะ เสียงใครวะ อือหือเล่นเอาซะสยองเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนนะครับ ถ้าเสียงดังไปขออภัยนิดนึงนะฮะ เอาเจ็ดแล้วกันนะ โอเค เจ็ดหมดทุกอย่าง ปึ๊บ อุ้ย เสียง ใครทัก stream วะ โอ้โห หลับ นี่ตื่นแล้ว พระเอกเราชื่ออะไรผมแม่งยังไม่รู้เรื่องเลย เออ เอออีขี้เอ้ย อือหือ มือโดนล็อกกุญแจ หิวน้ำจังเลยอ่ะ อ้า
Fuck! My leg.
อ้าว ขาเป็นไร อ้าว ตำรวจหาย ตำรวจหายไปไหน อ๋อ หายไปนอนอยู่ตรงนู้น อือหือ
Hey! Hey, officer!
เฮ้ย
Are you all right?
เฮ้ย คุณ ตำรวจ
I'm still cuffed back here!
คุณโอเคหรือเปล่า ฉันติดอยู่เนี่ย
Officer? Oh, that doesn't look good.
คุณตำรวจ
He wasn't
เอ่อ มันรู้สึกไม่ดีแล้วเนี่ย สงสัยเขาไปอยู่ข้างนอกได้ไง อือหือ แล้วให้กูไปทำอะไรเนี่ย
He's not moving.
เขาไม่ขยับเลย
He must have the handcuff keys on him.
เขาน่าจะมีกุญแจมืออยู่กับเขานะ คือจะให้ไป อุ๊ย ลูกซองเหรอ
The hell did he have his gun out?
ทำไมเขาถึงมีการอยู่ข้างนอกเนี่ย เอ่อ เอ่อ ใช้เมาส์เนี่ย มองไปรอบๆ แล้วก็หาทางออกจากรถ ก็ ก็นี่ เอ้า ไม่ได้เหรอ โอ้โห มึงหัน หันหน้ามามองนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ ถีบบาทา พัสุธาถนันเท้า เตะกระจก ปัตุธาวานอน อ่า now move forward โอเค โอ้โห มึงขยับอย่างนี้เลยเหรอ เออฮะ เลขสอง เออ อันนี้ผมไม่ได้เล่นในจอยนะ ผมเล่นในคีย์บอร์ดนะฮะ อึ๊บ อุ้ยตก คอหักไหม โอ้โห ตกมาจากถนนเอาซัด อุ้ย น่าสงสารเว้ย อุ้ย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 เลือดสาด เลือดสาด เลือดสาด เลือดกระฉูดเลย โอ้ย ขยับไปข้างหน้า อืม เออ ค่อยๆพยายามครับ คนเจ็บขาอย่างเงี้ย กลัวเฮี้ยนี่มันเป็นซอมบี้มากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหยิบลูกซองก่อนได้ไหม หยิบลูกซองก่อน
The officer's shotgun is over there.
เออฮะ ก็หยิบ หยิบดิ เออ อย่างนั้นละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทรมานเว้ย ทรมาน
Looks empty.
อ้าว ไม่มีกระสุน โอ้โห แล้วจะวางทำไม
It'll be easier to carry with these cuffs off.
มีอะไรให้สำรวจอีกไหมนอกจากศพเนี่ย เอ่อ อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ลูกกระสุนนะ กระสุนช็อตกัน โอ้ย ยิ่งฟังเสียงยิ่งทรมานเว้ย โอเค โอเค ถือช็อตกัน อ้าว ไม่ได้แล้ว เออ ทำไมรู้สึกเสียวๆแปลกๆ รู้สึกกลับได้ไหม <laughs> กูกลับได้ไหม
Officer?
คุณตำรวจครับ
God damn.
บ้าเอ้ย คือต้องไปหากุญแจมือจากไอ้นี่ใช่ป่ะ
Officer?
คุณตำรวจครับ อย่ามากัดขากูนะ เฮ้ย กุญแจ ฮึบ หยิบ เออมันต้องมีกดด้วยเหรอเนี่ยไม่ไขเองวะอุ้ย อืมอยู่ทางปากมาพอดีหยิบรีบหยิบเร็วๆรีบหยิบเลยรีบหยิบ หยิบ อึ๊บจะเออรอดเว้ย มึงก็รีบไขแล้วเราจะได้รีบออก เออ ขายดิ โอ้โหต้องให้กูกดกูเป็นพ่อมึงอะเนี่ย เออกุญแจ เฮ้ยอะไร เฮ้ยจะจะ
Officer?
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยไอสัตว์อย่าถอยหลังถอยหลังไม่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 เอาลูกซองเมื่อกี้อยู่ไหนลูกซองลูกซองอยู่ไหนลูกซอง ปืนลูกซองเออหยิบหยิบหยิบซ้ายซ้ายซ้าย หยิบมาดิเออ ใส่ใส่ใส่ไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหยิบหยิบมาหยิบไป เออละใส่ใส่ใส่ อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น ยิง หัวขาดเลยเป็นไง เฮ้ เป็นไงนักโทษฆ่าตำรวจอะติดคุกอีกคดี <laughs> อีกกระทงหนึ่งละ
Man.
โอ้พระเจ้าเออเฮ้ยใครอะ เฮ้ยดูเด็กเหรอ
Go get someone! There,
ช่วยด้วย
there's
เรียกใครมาก็ได้ เขาโดนยิงอ้าวหนีไปเลยอะไร อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร What the fuck อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอีเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเดินเร็วๆเลยครับเดินเร็วๆเลยครับเออ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยยังสะดุดยังจะสะดุด อุ้ยอย่ามากินโต๊ะเย็นเลย อย่ามากินมื้อเที่ยงเลยไปกินที่อื่นนู่น มากินอะไรแถวนี้ โอ้โห ทำไมตอนลงเดี๋ยวนะทำไมตอนลงมามันไม่มันไม่เห็นมีวะ เสียงเกมดังไปแล้วปรับเป็นหกแม่งเลยนะฮะ โอ้ย อุ้ยล้มเอ้ยลุกเร็วเร็วลุกลุกมันจะมาลุมแดกโต๊ะเที่ยงแล้ว เออละพยายามไปมีกำแพงอยู่ไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว อืมคนเจ็บขานี่ก็น่าสงสารเนี่ย ลุกลุกเร็วเออไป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  เออรอด อุ้ยอุ้ย อุ้ยจะรอดไหมเนี่ยอย่าพังรั้วมานะเว้ย เอาเสียงปืน เออมึงไปทางอื่นนะดีแล้วอย่ามายุ่งกับกู เออไปซะไปซะ อ่ะรอด ถอนหายใจยังคนเหนื่อยเลย ฮึบ อืม มีรถเข็นด้วย
Hello?
เออ
Anybody?
สวัสดี มีใครไหม โอ้ทำไมมุมมองกล้องสูงจังวะเนี่ย เออ ลงมาละ โอ้โห ดูขาครับ ดูขา โอ้ย ทรมานจิตมาก อันนี้อะไรเนี่ย
No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg way it is.
เออไม่มีบันไดเลยอ่ะ ฉันจะไม่ มันไม่มีบันได ฉันจะไม่ขึ้นทางนี้อยู่แล้วนะ เพราะขาฉันเจ็บอยู่
No ladder.
จะพูดอันเก่าทำไมกูจะคลิกไอ้ตรงคุย
Getting up there anyway. This leg the way it is.
เออเออเข้าใจ เข้าใจ
Help!
ช่วยด้วย
Anybody up there?
มีคนอยู่ข้างบนไหม ก็ไม่มีดิมึงเงียบขนาดนี้มึงจะมีใครได้ไงเนี่ย อือหือทรมานขามากเลย โอ้ยเสียวขา เสียวขาจุงเบย เออไปข้างนอกได้ไหม
Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood.
เออฉัน คิดว่าฉันควรจะ เช็คข้างในในบ้านก่อนที่จะไปข้างนอกอะนะ โอ้โห ในบ้านนี้ใช่ป่ะ เออ
Somebody! Yell if you can hear me!
เออ ใครก็ได้ ตะโกนออกมาเลยก็ได้ถ้าใครได้ยินฉันน่ะ เข้าไปในบ้านครับ ไม่เสีย ไม่เสียเวลาครับ เราเป็นแขกที่ดี
I wonder if anybody's home.
ฉันคิดว่าต้องมีคนอยู่อยู่ที่บ้านนะ เปิดเปิดประตูไปเลย กลัวอะไร
Hello? Anybody home?
เออ สวัสดี มี ใครอยู่ในบ้านไหม
I need a little help.
ฉันต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยนะ เปิดไปเลย กลัวอะไรนักหนาเนี่ย เออ เปิดได้ไหม เออ ก็เปิดได้นี่ หว่า
Coming in. Don't shoot, okay?
เข้ามาแล้วนะ อย่ายิงนะ โอเค ถ้าไปบึ้งไม่ถือลูกซองที่มาเมื่อกี้ด้วยวะ เพื่อเก็บกระสุนได้ ตอนนี้ frame rate ตกอย่างมากเลย
Hello? I'm not an intruder.
เออ สวัสดี
Or one of them.
ฉันไม่ใช่โจรนะ ฉันไม่ใช่พวก ฉันไม่ใช่ไอหนึ่งในพวกมันนะ
These people might need more help than I do.
อือหือ รู้สึกเมื่อกี้มันเห็นเลือดใช่ป่ะ โอ้โห
Jeez.
ใครเป็นเมนแถวนี้วะ โอ้โห มึงจะยังลื่น ยังลื่น มึงเหยียบกล้วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันมีรอยมือด้วยอ่ะ เนี่ย โอ้โห อุ้ยใครโทรอะไร ใครอะไรมา เสียวไส้เลยครับ เอาจะ อ่ะ มีดื่มน้ำด้วย สดชื่นไหมล่ะ ฆ่าคนมาเมื่อกี้ เอ้ย ไม่ได้ฆ่าคนดิ ฆ่าซอมบี้ใช่ป่ะ อะไรอ่ะ อะไรข้างใน อ่ะ
This place has been ransacked. Just about anything worthwhile is gone.
วายเหรอ แล้วเสียงอะไรดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่เนี่ย ฮึบ เฮ้ย วิทยุสื่อสาร เก็บเอามาเลยครับผม แล้วแล้วแล้วทำหน้าทำตา <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เอออันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อันเนี้ย โอ้โห ของว่าง กูอิ่มเลยครับ อืมอิ่มเลยครับ อิ่มเลย เฮ้ย เมื่อกี้ใครทักสกายมาวะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้ครับ
There are three new messages.
เออ มีสามข้อความใหม่ ไอ้ยะ ยูนิคอร์น ใครวาด My Little Pony วะ โอ้โห น่าสนใจจริงๆเลยนี่ อะไรเนี่ย Answer Machine เออ เครื่องตอบเหรอ
Three new messages.
เออ มีข้อความใหม่สามข้อความนะ
Left at five forty-three P M
ข้อความหนึ่ง left at four five p m
Hey, Sandra. This is Diana. We're still in Savannah.
เฮ้ย ฉันซันด้านะ
Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
อะไรวะอ๋อสวัสดีซัน ด้าฉันได อาน่านะ ฉันอยู่ ที่ กูแปลไม่ทัน มึงจะพูดเร็วไปไหนเนี่ย
He's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
อือ ฮึ
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
แปลไม่ทันขออภัยนะครับ พอดีจะไม่แปลอยู่แล้ว
Left at eleven nineteen P M
เฮ้ยคลิปอะไรเนี่ยคีเมนไทเหรอ
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped.
ใครชื่อคีเมน ไทวะ
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Edward.
โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะซอมบี้ในบ้านนี้ชื่อคีเมนไทอ่ะ
Please, please, just
อือ หือ
leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've, I've got to get back to the hospital.
อ้าว คีเมนไทเหรอ
Please let me know that you're safe.
โอ้โห แล้วแล้วแล้วมึงให้กูไปไหน
Left at
เออ bookshelf ไม่ดู
A M.
Clementine, baby, if you can hear this,
เออคีเมนไท
call the police.
ลูก อ้าว ผู้หญิงเหรอ
That's nine one one.
if you ถ้าลูกได้ยินเสียงนี้นะ โทรไปหาตำรวจ
Love you.
เออ เบอร์เก้าหนึ่งหนึ่ง พวกเรารักเธอ พวกเรารักเธอ พวกเรารัก เออ เด็กผู้หญิงจริงด้วยเว้ย เอ้า แล้วลูกไปอยู่ไหนอะ
Daddy?
พ่อ เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
Hello?
สวัสดีครับ
You need to be quiet.
เธอนายต้องเงียบนะ อือหือเสียง <laughs> เสียงผู้หญิงอะวะ เออ เออ ฉันไม่ใช่ปีศาจ นะ
Not a monster.
Good.
ดีแล้วนะ ดีแล้ว ต้องให้เสียงถูกด้วย ดีแล้ว อ่า มีบุคคลไม่ปริศนา บุคคลไม่ทราบฝ่าย เอ่อ เธอชื่ออะไรอ่ะ
I'm Clementine.
ฉันคลีเมนไทน์
This is my house.
เยส
Hi,
นี่คือบ้านของฉัน
I'm Lee.
อ่า สวัสดีคลีเมนไทน์ฉันคือลีนะ อ้าว ชื่อลีเหรอเนี่ย
How old are you?
อายุเท่าไหร่
Eight.
แปด ขวบ
And you're all alone?
Yes.
เธออยู่คน เดียวเหรอ
I don't know where anybody is.
ใช่ ฉันไม่รู้ว่าทุกคนอยู่ไหนหมด
How old are you?
I'm, uh, thirty-seven.
Okay.
<laughs> สามสิบเจ็ด เออ
Where are your parents?
พ่อแม่ผู้ปกครองเธออยู่ไหนเนี่ ย
They took a trip and left me with Sandra.
พวกเขาไป
They're in Savannah, I think,
เอ่อไปทริปไป เที่ยว
where the boats are.
นะ เธอปลอดภัย ไหม
Are you safe?
I'm outside in my treehouse.
ฉันอยู่ข้างนอก
Can't get in.
อ้าว
That's smart.
อยู่ทีเฮานี่หว่า
See? Can you see me? I can see you through the window.
อียะ เด็กผู้หญิง โอ้ น่ารักด้วย สวัสดีครับ อุ้ยเสียงอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอุ้ยซอมบี้ซอมบี้อย่าอย่าอุ้ยอย่าอย่ามาตุยกูคิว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  อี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  ผลักไปเฮ้ยหนีเร็วหนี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 อย่าลื่นอื้อหือโอ้ยหัวโขก อุ้ยอย่าอย่าไม่ดีมันไม่ดีถีบแม่งถีบยอดหน้า ไปหนีหนีโอ้ยยังจะจับขา ถีบยอดหน้าไอ้ต่อยนี่ว่ะ อะไรอะไรอะไรเฮ้ยมันมันดึงขากูแล้ว มันดึงขากูแล้ว อย่าคิ้ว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  อีเออ เฮ้ยเดี๋ยวต้องถีบยอดหน้า อะไรอะไรมา ค้อนเหรอเอามา เตะยอดเอ้ย อะไร อะไร ถ้าทำอะไรผมครับ อืม อุ้ยสยองเว้ย ใครทักอะไรมาเนี่ยคุกกี้รัน อะไรวะ
Man.
โอ้ย พระเจ้า
Hi there.
อืมสวัสดีนะ อือหือไอเด็กไม่กลัวเหรอวะ
Did you kill it?
คุณฆ่าเขาเหรอ เออ ฉันไม่รู้
I don't
ฉันคิดว่า นะ
think so.
Sometimes they come back.
บางครั้งพวกเขากลับมา
Have you killed one?
เธอเคย ฆ่ามันหรือยัง
No, but they get shot a lot.
ไม่นะแต่พวกเขาเคย โดนยิงแล้ว
You've been all by yourself through this?
เธออยู่ที่ นี่คนเดียวเหรอ
Yeah, I want my parents to come home now.
ใช่ฉันต้องการให้พ่อแม่ฉันกลับมาที่บ้าน
I think that might be a little while, you know?
เออฉันคิดว่ามันต้องรอสักหน่อยนะ
Oh.
I don't know what happened,
ดูก่อน
but I'll look after you, Ted.
ฉัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าฉันจะ อะไรวะลุกอยู่อะไรไม่เข้าใจ เมื่อกี้ไปอ่าน
What should we do now?
ไม่ทัน พวกเราต้องทำอะไรที่เนี่ย เออ เราต้องไปก่อนที่จะมืดดิ
We need to find help before it gets dark.
เออ
Yeah, it's not safe at night.
ต้องไปก่อนมืดฮะ โอเคไปน้องหนูคีเป็นไทย
Let's go. Stay close to me.
ไปกันเถอะ อยู่ใกล้ๆฉันนะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอ้าเมื่อกี้จับมือกันแล้วปล่อยมือกันทำไมเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนกับเอ่อ The Walking Dead part แรกนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ